คนคน
มันสะดงฮอตอบเรืออีมันจอ
ตัดมึงไปหมุนตัดตา nó không có hai ta hay là chúng ta không có
เตอเราเตอกูจะเบิร์นกันก็กูจะรู้
จอกเบียที่จอกข้างจ้า
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเลย ว่าสิไปออกลัดเช้าเพราะว่า คือว่านั่นแหละปืนมัน หมดลมแล้ว ทีมงานเราก็พากันลัดเช้าแล้ว พอ ซ้ำ ยามแลงเลยได้เขตนี้ นกคอไก่ป่า แต่ว่าบ่ค่อยมาน ยามแลงคือสิคักกว่านี้อีก เฮายังสิมาอีกเด้เพราะว่าทางนี้เข้าป่าสบายอยู่ บ่ได้ขี่เรือมีว่า มีแต่ว่าขี่รถรถจักรนั่นแหละสบาย ทางพุ่นเรือใหญ่ก็ยังย้านอยู่ ไปทางพุ่นเฮาก็เช่าเรือแน่เช่าทุกเดือนเลย มาทางนี้น่ะสบายกว่า ยอมรับเลย สัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์อีหลีแต่ต้นไม้ บางต้นใหญ่บางต้นน้อย บ่คือทางเฮาทางเฮามันแปลน โอ้ยหนาวเด้สองมื้อนี่นอนบ่หลับเลยหนาวแรงอีหลี อืม อืม หนาวอีหลีได้อยู่ป่า หรือว่าอยู่บ้านเรา ถ้าปืนเบาเฮียงปืนติดกล้องลมบ่หมดนี่โอ้นกเป่าทุกคนเลยหลายเดะ ได้สิบได้ซาวพู้น ตอนเช้านกเป่า กินบางไห้ตอนแลงบ่กินปานใดบางต้นก็กินบางต้นบ่ได้กินเลย ไผก็นอนบ่หลับเดะ หนาวอีหลี
เกลียดไปเอาเลย ยังไง
เสียงนกยอมรับว่าหลาย นกหางกา นกเป่า นกเลือง กระรอก แต่ว่าทีมงานมารอบนี้ เจ้าถิ่นเพิ่นมีแต่คนเดียว เหลือนั้นเรามาแต่บ้าน ห้าหกคน ไผก็บ่บ่เคยไปนี่ คันมา สี่ห้ารอบนี่ โอเคอยู่เพราะว่าเขตนี้มันมีเส้นทางแล้วก็ต้นบักไห้ ทางนี้นะต้นบักไห้หลายกว่าทุกคนเลย ยิงนกยิงกระรอกป๊อโธ่แต่กระรอกนี่ฉลาด ได้ยิน ได้ยินเจ้าถิ่นเพิ่นเว้าแต่ละมื้อเขาเจ้าได้ ได้บังลัวแล้วก็ได้กระห้องหม้อ ได้เห็น เขตนี้ตัวไก่ก็ยังมีเลยคือโตคือกันกับฟานแต่มันน้อยมี ยามนี้มันมันกินหมักเข่ง แต่เฮาแบบบ่ค่อยไปการ คันว่าเอาเจ้าถิ่นเพิ่นมาแต่บ้าน ประมาณสามคนและเฮาสามคนหกคนนี่คัก เพิ่นพาไปเลาะยิงพาไปการกลางคืน อันนี้อ้ายเฮียงก็บ่ฮู้น้องๆเพิ่นก็ไปบ่ได้ดอก บ่าวพางก็บ่เก่งปานใด ย้านหลงเส้นทางหากินแต่เช้าแลงก็ได้พักผ่อนเลย ปิ้งหนูมื้อวาน
สบายดี
ได้จักโตหนู
ได้แต่สองตัว
หนูหวายเนาะ
หลุด
หางใหญ่
หลุดมีอยู่
บ่ได้เชียร์บ่กลับมื้อนี้
บ่ กับหนูเอาไปแต่ว่าหนูน่ะบ่ลง
ข้อยก็ยังม่านอยู่เดะนี่
ได้นก
เสียดายปืน ปืนน่ะหมดลมขนาดยิงอันนี้บ่ค่อยตายเลย
บินเมื่อกี้นี้ก็นกนี่เนาะสองตัวเมื่อกี้นี้
บ่ตัวใหญ่เลย
ใหญ่บ่ใหญ่กว่านี้เนาะ
อืมบางคนเอิ้นนกกระโตง ใหญ่กว่านี้อีก บ่ได้พ้อบ่ลิงตอนเช้า
บ่
อันตรายอีหลีลิงกินข้าวเนาะ
อืม
ใหญ่สุดชุดใหญ่เลย ข้อยได้เมื่อวานนี้ตัวน้อยอันนี้ใหญ่ขนาด
อ่ากระทางผา
อืม ห้อยกระเจรถคักเด้ ใส่กระเจรถ มาแล้วตอนเช้าก็มาได้นกได้หนู ปิ้งหนูปิ้งกระรอก มันก็จูไทยจูยวน
เจ้าผู้จูกีดเลย ก็เดินเราไปถ่ายคือเราเตะราชา
มานอยู่บ่
สบายดี ม่านอยู่ ได้หนึ่ง
เมื่อคืนนี้พากันนอนอยู่ไส
นอนอยู่ให้
นอนเถียงไร่เนาะ
แม่
คิดฮอดตอนน้อยๆนอนเถียงไร่ พ่อเพิ่นปิ้งปิ้งไก่ปิ้งกระรอกให้กินไปนอน
ก็ไปเอลาชายอือไหนก็มาจำไม่ยังจือจือเอลาชาย
นอนไร่
อือมันนั่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งหน้าหนูน่ะจักโต
เจ้าไว้เอเจ้
ห้า นี่
โอ้มีแต่หนูหวายเนาะ
แม่
โอ้ นายพรานหนูและบุมารอบนี้
จากหลังจะใช้จากหลังวันเนี่ย
ห้า
ห้าห้าโตเลย
สามตัวห้า
กาช้าง
แม่น
อะไรมันถึงเกิด
เดี๋ยวผมตัดเอาไป ตายอะไรนี่
ถือว่าม่านอยู่ได้ ยังแต่อายเหียงยังบ่มาฮอด
ชาดเลยบ่เอ้ย
เขาเจ้าไปลัด
เดี๋ยว
เสาไปการไปยามกระแลบหนูได้ก็หอก
คือปานก็เฉลี่ยแจวเกตอะไรกะ
ได้หนู
มัน
แล้วเฮาเอาะลามเอามื้อนี้
กลัวเนี่ยกลัวตะอย่าให้เป็นชุดหนึ่ง
เอาะลามเอา
อ๋อลามบ่
บ่ตัวปีงนี่
คิดว่าแจวปน
ไม่
อาหารตัวบ่สดนี่ไปพากให้คนอยู่บ้านนะบ่เหลือ
นั่น
เพราะว่าเฮา มักของสดๆได้ใหม่ๆนะแซ่บ นั่นแหละพิมพ์ว่า
โดนตา
บ้าโล
เวลาไปป่าได้กินของสด
อาบอส
อยากมาอยู่แต่ว่า ข้าไปโรงเรียน เมจอนนี่เพิ่นประจำการล้างถ้วย มารอบนี้เพิ่นมาล้างถ้วยล้าง ล้างหม้อแกง
จะบอกขนาดเหรอ
อันนี้เจนเนี่ย กาดอะบ่กาคือเจนเนาะ
เฮ็ดดอกเหรอ
กาการมันก็มีเจน
รีวันมานำแหละ
ยังยี่เปะยังดียี่แต่ใจกันเนี่ยคลิป ให้จูจูอำปันมะนาวนี่ชินเรือ ชงกอยแล้วนี่นรวยนี่นจานเรือตก อะไรก็อาลีละแม่ตึงกี นี่ก็กลับก็
เพิ่มด้วยไทยไง
หมายเริ่มจะมากระโดดมันเรียกเตอะเหอะ
หอมหอมหนูไหวหอม
ไปปรีกันในช่อนี่จ้า
บอกนั่งแกดเลย
น่ารัก
แม่ก็นายให้ไหมอ่ะ
ไปเอาช่วยตะกา
บาบังเบะเราเป็นเปียดาวในในบาน
ช่องการตะกาเนาะ
อย่าเกิดตะการอะไรกันนะ
โต๊ะโต๊ะอย่างไหนช่องเฮ้ย
รอตีละมากี้ไอ้ชื่นตะไกลไกลเนี่ยพอดีอีกันพอดีกันกี้จะ
รีอจีรอตามนี้
อีตะไป นะ
เอาพางเมื่อคืนนี้จนบ่กินข้าวเนาะกินฮอดแต่เช้า
สบายดี เอาเมื่อคืนนี้เขาฟันภาษา
เจ้าพันเห็นแม่เฒ่า
บ่นะ
แม่เฒ่าแพงแน่บุ คักแลได้แม่เฒ่าแม่เฒ่าแพง เฮาคันได้แม่เฒ่านี่แต่ละมื้อนี่ ส้มปลาส้มหมูหมูปลาส้มพาน ชิ้นแห้งชิ้นหยังค่อยมาพักให้ตลอด เสียดายอีหลีบ่ได้แม่บ่ได้แม่เฒ่า เพราะว่าแม่เฒ่าเสียชีวิตแล้วทุกคนเด้อตั้งแต่แม่พิมพ์ยังน้อย แม่เฒ่าพ่อเฒ่า บ่มี
ตอนที่กลับไปรูนะฮะกูไป
บ่ไป
ตอนนั้นคน
เกินเตียวเนี่ยเนี่ย
ตอนข้อยได้ ได้แลนได้สัตว์ป่าหลายๆคันข้อยได้แม่เฒ่าข้อยพักให้ตลอด อันนี้ได้แต่ลุงย่าและบ่พักให้แหละลุง ลุงบ่มักลุงกินมักเหล้าลุง มักไผ่ <laughs> ลุงพอบุนี่มักไผได้เพิ่นกับโซโม
Biar lu.
เปลี่ยน
Hanya Filipano.
<laughs> มักผู้สาว
ตามมัน
เนาะ
Hanya Filipano.
พอบุ
มันไข่
น้ำมักคือไผ่บ่มาบ่
อ
โอ้
ี
ติอันดับและติบ่ได้เงิน
ไปไหนมาไปไหนประมั้ง
พอบุ
ชาวฝ่ายต้นไข่
ตามมันเหรอน้องก็จะคือ
จะยอนเอาเลยปะ
มันเลยไปน่ะก็คืออันก็ไข่อย่างนี้เริ่มไปงบงกะ
ไอ้ลุง บัว
งระยะอีกอ่ะ คือองกะ
สยอมปิโลปานเลย
Cucu amu ada lagi. Cucu kayak ibarat.
ตามเมีย
แตะพังจะบ่น้องกี่ เปราะกี่จุระตัวกันอากาศ
ลาจูเลยเหรอ
อะกี้ออนยาวกี่เลย อันนี้เจ้าปล่อยตาคลิป
แต่อันมาปล่อยดอกเตะเดงทีเอียน
โอ้ยละชดๆ
Filipano.
ปวดปวดไอ้บ่อันฮะ
Cứ thế hả nè nhà nhà gà lụ không không?
ฮะ
Cứ thế hả?
เชี่ยวเลย
อ๋อล่ะไอ้ล่ะ
Nó kìa, lebih ya.
อืม Bareng.
Wah, oke, kembali. Hôi mụn pan dengan hôi mụn hôi mụn ni riu saja. มันจะชองโดยกิน con thôi chứ cái mà ta
บ่ ได้เบียนบรา
tăng rồi. Biar ke umbara mah ya bara.
ไหนเหรอกูบอดหนอเหรอ
Nhớ anh cái trình dịch ở sau là đâu.
Ku lah kalau untuk lebar. Tak nemu je.
ยืดก็มาบนเปราะกาบุกโยย ขับขับไปอันแต่รอมาเนี่ย
เริ่มไกวเกลียด
แบบโนโฮเมียด พอควยตัดอันตึงอะคีเรียวคือคือ พอกปลือใช่ไหมไปเพราะใต้ละนาเตียง นอกรักไป
จะเจอน้องนะ
จุดจะเจอหนองเปาะกี่กูเปาะเอางานนั่น เปาะเปาะมันอะเอ้ยไปตรักเลย
นอนลามมาเป็น
แต่ไปอันไหนเออแม่เวิร์นเปราะ
นอนลามนอนลามนอนลาม
หรือมันโกคืออันนั้นลงเลข ไปแต่ให้อืดขันยาให้บ่งลือไปตัดไปเปาะ
ยังเละเลยจะดังโตมตักเลาะนั่ง
อันไหนกูไปแกะโตมาเนี่ยชื่อให้ไปเตะปล่อยชอยโตเวิร์น
ต่อมันจะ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 ชงจะชงจะตลอง ตอนแหละตอนตัวมันตะมูนเลยก็ละเลยรังสัตว์ บัวจะลายปัน
Bravo.
ดูมาค่ะ
Em nó ăn ổn cái bộ rong của chỗ đỡ tàu
เบียร์ก็คือยันตอบ
Coi cái gì nè.
กับมีพิมพ์มีพิมพ์ปลามีตัวเบียร์ฮืบกุลล เดี๋ยวไปเตียงกับงูจานบางทีเมียนนรอสาม
เดินตับเลย
เบิ้ลอะไร โอ้ย อารีนี่มันยอมมากี่กระโอ้ลือแกลืมโปนจาโอ้ยจุนระบรกิน มา
Này bôi.
สีบตกเอาดิ
Này thú đỡ, giết đỡ.
เนี่ยเอาเนี่ยลำควานเลย
อะไรละเน่
Giết bị phong đó. Lấy cái mình vừa char liu đó kì. Lên thức mà nằm này. Ê ta được cái này.
มันก็ออนละเอียดได้จ้ะ
ก็ประหารสิบตัง ว้า
ไปจิตก่อน
ลอยไป
untukลอยกวดคือในปะนำดังกอก ยันใช้อยู่จุบเบื่อ
ว่าจะก็
โอ้ยก็เริ่มนำมาเจีย เรียงลอยช่องลอยแล้วเว้ย
ว่าทางไปเลย
อ๋อโดน
เมนูเสาเอาะลาม
นี่มันดูว่าร้อน
แซ่บแซ่บแซ่บเอาะลามยอมรับว่าแซ่บเลย
แล้วกล้องด้วยเนี่ยเป็นเขานะ
หอม เวลาเราลามลามใส่กระบัง เอากระบังใหม่ๆ
เหลือเหนียม สมัยนั้นที่นี่กูจะ บอกเป็นยังโดนป่ะ
Ồ,
ก็แท้ก็แท้
tao này.
Warang kosong sokเลยเหรอวัด
ไทย
อย่าปากเด้อ แล้วแต่ผู้เฮ็ดกินได้แซ่บบ่แซ่บก็กินได้
ก้อนหัว
ตามใจผู้จัดตามใจผู้ช่วย
บัก เป็นคนสั่ง
อืม ใส่ใส่ละลายโลดแป้งนัวมันจังแซ่บ
เยิ้มบ่เยิ้ม
ถ้ามันดีเนาะ
เงาเลยเงาเลย
อืม
มีคำเด็ดจริงไปไง
เตะแนวเลย
Rồi.
หมูตดก็มี หอมแหละ
อืม ธรรมชาติ
มาบอกอีก ง่ายบักเทียมยังปะเอาบักเทียม
บ่าวคำพัว
เอชมันไหน
Thì trong rồi. Chỗ có phi nông mà cho nó trong rồi. Có hiểu cái phải lời. Chỗ phi nông mà nằm sao?
เกี่ยวรัวสะท้อน นี่เบอร์นี่
Thập nhầm nó tới em đây.
เรื่องแรงตัว
อยู่ต่อตัวแน่
ตอนเล่นกุ้งอย่ามันมันดิ
ยำไหนฮะหนึ่งตัวฮะ
มันจะบอกเพื่อน
แบงกลุ่ม
คือ เป็นว่า
เอ้ยกระอองคือแห่นี่
ในเน็ต
กูยาหมอจุดเดียวเด้อ
มีเธอเลยอันตทาง
มุ้ยเหรอ
แต่บ้านเราเดียว
มันมี
เนี่ยคือไงเนี่ยนั่งกับไทยเกียนี่นี่ตา
ใส่กระเทียมใส่หัวผักบัวหัวชินไข่
น่าหวาน ที่ได้
มะเขือคืน
อันไหนกินนั่งก็จะนั่งนั่งแล้ว
ละลายอย่างในปรุงแต่ง
รามไม่ตับประยิรแม่ความกลำ
หอม แซ่บ
กล้ำกี่ไอเดีย
รถแพร่
เออ
แพร่ทะลุจนต่าง
ก็มา
ตัดกระเพง
ตัดสินใจ
แต่มึงอาจารย์ ยิงอาจารย์เลย อืมตาสูง
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
คนคน
มันสะดงห่อกับเรืออีมันก็
อ่าผมจริง
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด อืม เอามือเลยเนาะ คนบ่ไปหากินอยู่ห้อง
ที่ปัญญาดอยอย่างนี้
อยู่ห้องพัก
อยู่บอน
อยู่บ่อนพัก
คือชื่อหอมคักแล้ว
โอ้
แล้วก็มันคัก
แม่น
มือโบราณ
เอาอะไรกันตาเป็นพลังมีทอง
หน้าบ่ช่วยหน้าบ่ช็อต
เรือบางหนึ่ง
ไม่ต้อง
พอดี
ลารีมอนก่อนจัวจ้าลารีมอน
น้ำเร่งตาใจ
เออสบายคือเลยจุนัวเลยเนี่ยตัว จะสระอยู่เนาะ เรือ
เออเหรอสมัยนี้ก็ก็
ไป
tôi cho lô có thể
เออ เธอหน้าตาย
nhị เลยhả
อืม
Đỡ ở lộ hắn à
อ่า ใครจะมีไป
Chui đây là ở lộ ở lộ tầm mái cắt đào.
เนี่ย
อโลเรืออโลก็ดาวเรือดาวโลอัน
ก่อนตัวนะเอากี่จัง
โอเคอาจารย์ใหม่ๆล่ะเพลงว่ากาเพต่อยเด้อกาเพเด้อ
ปิงแล้วปิงกระหอกปิงหนู เอาะลามหนูวาย
ป้าเดินมาเจอ เดินเป็น ว้า
ปิ้งหนู
มันเต็มเลยพี่
ปิ้งกระหอกเงาะลาม
เต้นเหรอ
กินข้าวแล้วสิได้กลับบ้าน มื้อนี้ขอบใจ
เนี่ยจะยายคือไอ้
ลานชายรอบหน้าสิมาอีกเพราะว่าจุดเฮาอยู่ อาหารการกินถือว่าโอเคอยู่ คำว่าได้ก็คือลายคือมานโอ้สองมือในหนาวเนาะ
ตู่มีตาแจม อ้าวมันยำหับหับ
อืม
จนนอนบ่หลับ
เขายำไปยำหับหับ โรคจะได้ระเบิดนะว่าในคืออยู่อ่ะเดี๋ยวน้องตาฟุกเรื่องไอ้มาชบุญ จากกลางคืนเนี่ย
ตัดลงไปหมุนตัดตา nó không có hai ta hay là anh ta mình có ăn chén
พี่จำบาไปจดให้เลขแน่ จดเลขให้แน่พี่ จด เน้นให้กูอ่านได้ได้เด้อ
ด้านไหนละเกะแล้วก็มูความ
เลย
เบิ่ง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 อืออืออือ อืออือ น่ะ เออ รองกันตีนี่
อ่าแอร์โต้เนี่ยแอร์โต้ไม่ดิ้งแล้วยิ่งหมุนตอน
สุกเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย
ตับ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 เลยลองมือตับโอ้โหที่นั้นมันกลัวใครอีมันอุ้ยทำ
สองเถื่อเปิดเบิ่ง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 
มันรับรับมา
มันหนักเปราะทำไมวะคือมุดตะเบิดคือมันมุด เออมุดละมุดมือตลอดเลยตั้งไงละมุด มาเราจ้างชาบเลยเนี่ยทางเฮิม
มัน
เดี๋ยวออดเจ้า
ดูโม่ แล้วคือทาจุ ทาจูยัง
งามงาม
ตัวห่อนและแสบ
หอมหอม
โอ้โหมันแค่นี้มันไหนหรอ
โจจะได้ห้องทางทัน
ตัว
เอาเลยเราเอาไปถ่าย
พังเด้อเด้อ
ไม่ตัดเลยถ่าย
ยุชไปละเดี๋ยวเรา
เดินรับเดินกูจะเบิร์นแล้วก็กูจะลู
ก็
เดินจะลุกมา
เดินมาเลย
หมาแล้วก็เยอะเอาไหม
มามามาไพ่คลำ
เดินประห้าแสนบาทจีนเอาละจีน มาเลย
เออด้วยป่ะ มันเล็กกับเข้าห้องแม่ ไม่ต้องเลย
รุยทั้งต่อกัน
มาพี่น้องเอ้ย
ถอนท่า
เราอยู่จู
กินข้าวกิน
เอง
เราการีต่อ
ข้าวเช้าจะได้กลับบ้านเลยมื้อนี้
จูตลอดใช่ไหม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน เจ้าของอาจารย์
แซ่บหลาย
อันตะบน โดนตะเวียงตัวเรานำปเลียงบนจ้าสัตว์บน ทำเปียกโดน
งมอดัดเวิร์นี่ราปนึงจังดับนำตัวเย็นช่างวีรมัน โจจิจังชเนียน มาเบิร์นครับจังดะจังดะมันนำประจาจังไง ไปเบ็ดในเรื่องกับกับเรื่องไปไปจะ เอามันนำบัวดาวช่างยมบันหาตะลัดลัดตี
ตากินมันนั่งเลย
มันดังนะ สบาย ตอนนี้เก็บเครื่องเก็บของเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดินทางกลับแล้วก็มีแต่ย่าง
เอาต้อยหมด รุดอะไร
เพราะว่าแต่นี่จากบอล
ตัวรัก
เฮาปะรถไถก็ประมาณ สี่สิบนาทีประมาณนี้แหละย่างบ่ไกลปานใด
ก็ละ จาวิบทคนหล่มเบิ้น่ะ
อืม
ที่ที่เนี่ยต้นดอกน่ะบักสัตว์เนี่ย นั่นก็
โอ้คือมันใหญ่แท้ เฮ็ดเฮือนเด้จากประมาณหลังหนึ่ง
เจ้าเห็ดกังหันผู้พากระเซลม
โอ้ย
ไปมันจะเป็นทางดี
เมื่อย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  ฮ่าทุกคนเอ้ยเมื่อย ตูล
ดวงไทยเกิดเป็นเพื่อนมากุ
ไปดิตดทางหน้า
ทั้งเชียงไทยเป็นทั้งที่ ทั้งไทยเนาะ
อู้เม่นเม่นเม่น
ออกมากันนี่ กระแรง
ขี้ซี่ ต้นไม้ขี้ซี่
ราราตัวโชว์นี่
อยู่เรื่องเนาะนี่
ตูล ย่างไปไกลสิฮอดแล้ว สำหรับไผเบิ่งคลิปก็ขอโทษขออภัยเด้อยังบ่ได้ตอบคอมเมนต์เพราะว่าช่วงนี้เร่งเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป ไปหากิน บ่มีเวลาตอบแล้วก็บ่มีเวลา อยู่บ้าน ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนขอบใจทุกคนที่ติดตามและรับชม ขอให้ อยู่ดีมีแห้งขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อไปพ้อกันวิดีโอหน้าบาย